นี่เราก็มาถึง Hardware House แล้วแล้ว Hardware House โชว์ป้ายหันมาอีกทีหนึ่ง ถ่ายอีกช็อตนึงก็ได้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเครื่องมือช่างข้างในกันนะครับว่ามียี่ห้ออะไรบ้างตามผมมาเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงด้านหน้าเดี๋ยวจะ เข้าไปดูเครื่องมือด้านในกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องจับรถเข็นเข้ามาด้านในก็ประมาณนี้ครับเยอะแยะไปหมดเลยหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ ของชอบทั้งนั้นเลยครับ นี่ฮะ วันนี้จะพามาดู ลูกหมู
ลองดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนี้นี้ตัวเล็กเหรอ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวเล็กชุดหนึ่ง
ตัวเล็กจะเป็นกระแทกตัวใหญ่จะเป็นกระแทก ใช่ครับเพราะมันจะเป็นระบบกระแทก อ่าอย่างนี้จะเป็นระบบกระแทกกระแทก
อันนี้เป็นของญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ครับไอโปเกต ตัวฮิตาชิเก่าอ่ะ
อืม สี่พัน เครื่องเปล่าก็สี่จะเป็นตัวเล็กสิบสองโวลต์
ถ้าสิบแปดถ้าราคาย่อมเยาจะเป็นตัวนี้
สิบแปดก็จะเป็นตัวนี้
ครับผม
ราคาย่อมเยา
ย่อมเยาหน่อย
น่าจะส่วนตัวถ้าส่วนตัวนี่ต้องใส่ นี่อีกแบรนด์หนึ่งฮะวันนี้ลองหลายแบรนด์
ก็เป็นตัวนี้
นี่ก็อีกแบรนด์หนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปลอง
ตัวเล็ก
ไปลอง test ตัวนี้ดู ตัวชุดนั้นเลย
เล็กนี้
อ่าสเปคใกล้ๆกันนะ
ใช่ครับใกล้ๆกันเพราะตัวนี้ผมมันเล็กไป
โอเค ดูไปดูมายังไม่ครบ ขาดไฟเบอร์อีกหนึ่งตัว พอไหมเนี่ย พอไหมเนี่ย พอยังฮะ
บอสบอส บอสบอสสามแผ่นนี่ค่ะหนึ่งตัว
เพียบเลย มาถึงร้าน ซื้อของวันหยุด จัดหนัก